Aerox ตัวใหม่ก็มีพละกำลังจัดจ้านอยู่พอสมควรอยู่แล้ว ซึ่งผมก็อยากจะเติมพลังคันเร่งในช่วงออกตัวให้มันสะใจขึ้นไปอีก แต่ก็ติดอยู่นิดนึงครับ ตรงที่ผมมีงบประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทแค่นั้นเอง ยังไงก็รบกวนทางเซียนมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมดี้นะครับ ปัจจุบันทำงานเป็น Delivery Man ของ Robinhood ครับผม รถที่จะใช้ทำงานเป็นประจำก็จะเป็น All New Aerox 155 นะครับ เป็นสีน้ำเงินตัว ABS เหตุผลหลักที่ใช้รุ่นนี้เพราะว่าชอบความที่รถเป็นแนวสปอร์ต ทรงสปอร์ต อย่างที่บอกครับรูปแบบการทำงานของผมก็คือขับขี่เข้าไปในซอย แล้วก็ออกถนนใหญ่ ซึ่ง Aerox ตัวใหม่ก็มีพละกำลังจัดจ้านอยู่พอสมควรอยู่แล้ว ซึ่งผมก็อยากจะเติมพลังคันเร่งในช่วงออกตัวให้มันสะใจขึ้นไปอีก แต่ก็ติดอยู่นิดนึงครับ ตรงที่ผมมีงบประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทแค่นั้นเอง ยังไงก็รบกวนทางเซียนมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซียนมอเตอร์ไซค์ครับหลังจากที่ผมได้รับโจทย์จากคุณดี้นะครับ Delivery Man จากค่าย Robinhood มานะครับซึ่งจะทำการ Modify All New Yamaha Aerox 155 นะครับเพื่อที่เอามาตอบโจทย์อัตราเร่งและการใช้งานในงบเพียงแค่ 2-5,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาบุกรังเซียนกันที่ 168 Shop ครับซึ่งเป็นร้านของช่างกอนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าในงบประมาณไม่เกิน 2-5,000 บาทนั้นจะสามารถ modify ส่วนไหนได้บ้างนะครับแล้วก็เมื่อ modify ไปแล้วจะสามารถตอบโจทย์ในการขับขี่ให้กับ Delivery Man ของเราได้มากน้อยขนาดไหนครับ สวัสดีครับช่างกอครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมได้โจทย์มาจากคุณดี้นะครับเป็น Delivery Man ของ Robinhood นะครับวันนี้ผมมี Aerox 155 คันนี้เป็นนะครับเป็น All New Yamaha Aerox ผมมีงบอยู่ไม่เกิน 5,000 ผมจะสามารถอัพหรือ Modify ในงบเท่านี้ ผมจะใช้ส่วนประกอบตรงไหนยังไงได้บ้างครับ
ได้ครับก็จริงๆแล้วถ้าเป็น basic รถสายพานเลยก็เริ่มต้นที่ประมาณถ้าจะสวยก็เริ่มต้นที่ประมาณสัก 2,000 2,500 จนถึง 5,000 นั่นแหละ
ครับผม
นะครับโดย step พื้นฐาน step แรกเลยก็จะเป็นการไล่ชามเม็ด
ครับ
ส่วนราคา ชามปรับองศานะครับเฉพาะชุดชามเนี่ยอยู่ประมาณ 1,800 บาทนะครับก็ช่วยในเรื่อง อัตราเร่ง
ครับ
ทั้งที่ว่ามาทั้งต้นกลางท้ายนะครับแล้วก็ส่วนเม็ดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
หนึ่งชุดมันจะมีอยู่6เม็ดนะครับก็อยู่ประมาณ300หน่อยๆนะครับแต่ว่าทั้ง2ส่วนเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้คู่กันนะครับ ที่มันจะช่วยในเรื่องต้นกลางท้ายเนี่ยมันส่วนมากต้องใช้ประกอบกัน
ครับ
องศาแบบนึงก็ต้องใช้คู่กับน้ำหนักแบบนึงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
รถ automatic เดิมๆส่วนใหญ่จะเน้นใช้ในเมืองเพราะฉะนั้นรถใช้ในเมืองเนี่ยจะต้องเป็นรถที่ต้นจัดจ้าน กลางนิดหน่อยแต่ท้ายไม่มากนักนะครับ โดยส่วนที่เรา modify เนี่ย
ครับ
เพื่อเพิ่มกำลังให้ขับขี่ได้เร้าใจกว่าเดิมเราจะเพิ่มความแรงที่มาจากเดิม
ครับ
คือทั้งช่วงต้นช่วงกลาง และช่วงท้ายได้ทั้งหมดเลย
ครับ
ด้วยงบประมาณเท่านี้แต่สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ครับ
โดยเทคนิคทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในชามหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของเม็ดที่ใส่ไป
โอ้โห ครับ
องศาชาม
ครับ
แล้วก็การบีบสายพานขึ้นมาสูงกว่าเดิมนั่นก็หมายความว่าการเพิ่มอัตราทด ช่วงท้ายให้มันได้ speed
ครับผม
ประมาณนั้น
นั่นแหละครับก็อยู่ในงบเพียงแค่ไม่เกิน 5,000 บาทแค่นั้นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าชิ้นส่วนนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับไป
ใช่ครับ
ครับหลังจากที่ได้การทำการ modify ตัว All New Aerox 155 กับทางร้าน 168 Shop ของช่างกอแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า feeling การขับดีขึ้นมาก หลังจากที่ไล่ได้จานข้างไปในงบประมาณไม่เกิน 5,000 บาท ตรงนี้ถือว่าผมโอเคมากๆเลยครับ ตอบโจทย์ผมมากๆเลย feeling การขับขี่เบื้องต้นนะครับ หลังจาก modify แล้ว รอบต้นก็รู้สึกว่ามาติดมือมากๆเลยครับ แถมในรอบกลางเมื่อระบบ VVA ทำงาน ก็รู้สึกว่าเวลาผมบิดแช่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่ามีอาการห้อยของเครื่องยนต์เลยครับซึ่งตรงนี้ผมประทับใจมากๆ ตอบโจทย์การขับขี่รวดเร็วทันใจ แถมได้ความสปอร์ตจัดจ้านเพิ่มอีก เยี่ยมครับ ประทับใจจริงๆ
ครับและเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการ modify All New Yamaha Aerox 155 นะครับแรงถูกใจใช้งานตอบโจทย์ต้องขอบคุณ 168 Shop ด้วยนะครับที่นำความรู้และเทคนิคดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับทราบกันนะครับในคลิปหน้าเราจะไปบุกรังเซียนกันที่ไหนหรือว่าจะ modify All New Yamaha Aerox กันต่อหรือไม่นั้นต้องคอยติดตามกันให้ดีครับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ